ดีงั้นนะ กี้กูโดนนะ ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ย อ่าอ่าไอ้เหี้ยดี กูก็นึกตั้งนานอะไรใครวะไอ้มาอีกหนึ่ง กูนี่เอง
มีไหม
โอ้ไอ้เหี้ยอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนมาโดนมากัน โดนมาสองตัวเลยทีนี้กู
อีกแล้ว
เซตเอเซตเอ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ่าคนนี้ก็ได้ไอ้เหี้ย อ่า กลางหนึ่งตัว
เอ้ยเข้ามาซ้ายนะ
เดี๋ยวสมองเดี๋ยวสมองเดี๋ยวสมอง
เฮ้ย
เฮ้ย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 เออ ตรงนี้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 ระวังระวัง แถวๆนั้น
เอาเลยเอาเลยมากันเลยมากันเลย
โอ้ย